คำสารภาพจากเจ้าของเต็นท์รถยนต์มือสองนะครับ ก่อนที่ผมจะมาเป็นผู้ขายนะครับ ผมก็เป็นผู้ซื้อที่ถูกหลอกขายมาก่อนนะครับ เรื่องหนึ่งเลยครับที่ผมเคยเจอนะครับ อันนี้ก็คือ ซื้อรถที่มีเล่มทะเบียน 2 เล่มทะเบียนนะครับ อันนี้2เล่มทะเบียนเนี่ยคือยังไงเล่มที่นำมาขายนะครับ เป็นเล่มปกติ ไม่มีข้อมูลการอายัดใด ๆ ไม่มีหน้า 18 ก็คือปกติเลยเป็นเจ้าของเดิมปกตินะครับ อันนั้นที่เขานำมาขายผมแต่จริงๆผมรับเล่มนั้นไป แล้วผมเอาไปโอนที่ขนส่ง ผมไม่สามารถโอนได้ที่ขนส่งเขาแจ้งกลับมาว่าเล่มทะเบียนเนี่ยได้ออกเล่มทะเบียนใหม่ไปแล้ว เล่มทะเบียนใหม่ก็ซึ่งที่ออกไปคือเป็นเล่มทะเบียนสูญหายนะครับ เล่มทะเบียนแบบนี้ถ้าเกิดปกติแล้วผมบางทีผมไม่ได้ซื้อนะครับเล่มสูญหาย หรือว่าถ้าเกิดซื้อก็อาจจะซื้อในราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาดปกตินะครับ อันนี้ก็คือช็อตหนึ่งที่โดนผู้ขายหลอกขายมาครับทำให้อันนี้ก็เกิดความสูญเสียเหมือนกัน ถ้าปัจจุบันเนี่ยเล่มสูญหายพวกเนี้ยทางไฟแนนซ์เขาไม่รับจัดไฟแนนซ์นะครับ แต่โอนได้ไหมโอนได้ตามปกติครับ เป็นรถที่ถูกต้องตามกฎหมายนั่นแหละครับ วิธีการที่จะเช็คเล่มทะเบียนพวกนี้เช็คยังไงก็อันนี้อาจจะต้องใช้ในเรื่องของความเกี่ยวข้องในการเป็นเจ้าของรถ หรือว่าทำสัญญาซื้อขาย และไปแจ้งขอความประสงค์ที่ขอเช็คเล่มทะเบียนกับกรมขนส่งนะครับ อันนี้ครับก็ให้ทางเจ้าที่ขนส่งเขาพิจารณาว่าเหมาะสมแก่การที่จะให้เช็คเล่มทะเบียนนี้หรือไม่นะครับ อันนี้ก็สามารถขอเช็คได้เหมือนกันนั่นแหละครับผม2ครับก็เป็นส่วนของการกอไมล์อันนี้ครับเดี๋ยวนี้ก็จะมีข้อมูลให้เช็คเยอะแยะมากมายครับ วิธีการกอไมล์ทำยังไงครับ ก็ผู้ขายเดี๋ยวนี้ก็สามารถหาข้อมูลและนำรถไปกอไมล์มาขายได้ครับ อันนี้ก็อันตรายเหมือนกันที่ผมโดนมาก็คือถูกกอไมล์มา พวกนี้จะเช็คได้ยังไงก็มีวิธีการเช็คอยู่นะครับ ก็อาจจะขอนำรถคันที่เราซื้อเนี่ยไปที่ศูนย์บริการนั้นๆด้วยกันเลยไปเช็คประวัติล่าสุดว่ารถคันนั้นเข้าศูนย์ที่ระยะทางเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็สามารถขอประวัติทางศูนย์บริการได้ครับ 3 ครับที่เจออีกครับก็คืออะไหล่อุปกรณ์ภายในรถได้รับในวันที่รับรถเนี่ยไม่ครบพร้อมสมบูรณ์ครับ ก็คือวันที่เราไปดูรถและทำการมัดจำไว้แล้วอย่างเงี้ยได้อุปกรณ์ครบถ้วนสมบูรณ์ทุกอย่าง แต่วันที่ไปรับเนี่ยบางทียางอะไหล่หายบ้าง อุปกรณ์เครื่องมือภายในรถหายบ้างครับอะไหล่บางอย่างถูกถอดออกไปพวกนี้ครับ อันนี้ก็ต้องระวังคอยเช็ครถให้ดีนะครับ แม้วันที่ไปรับรถแล้วครับ ต้องตรวจสอบสภาพรถอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อสภาพรถที่สมบูรณ์เพื่อผลประโยชน์ของตัวเราเองนั่นเองครับข้อ 4 ก็ยังเป็นเรื่องของเล่มทะเบียนเหมือนกันครับ แต่ว่านี้เล่มทะเบียน 2 เล่มทะเบียนที่อันตรายเหมือนกัน เล่มทะเบียนที่เขามาให้เราก็เหมือนเดิมเลยเป็นเล่มที่ปกติ แต่มีเล่มที่ชำรุดสูญหาย แต่ดันเอาจำนำเล่มทะเบียนไว้ อันนี้ครับอันตรายหนักกว่า คือโอนไม่ได้แล้วแถมยังต้อง หาเงินเพื่อไปปิดบัญชีเพื่อเอาเล่มทะเบียนนั้นออกมาครับเสีย2ต่อเลยเสียทั้งค่ารถและยังต้องถ้าอยากได้เล่มทะเบียนเนี้ยก็ต้องไปจ่ายเงินในส่วนต่างของที่เขาไปวางจำนำเล่มไว้นั่นเองถ้าเกิดทางเจ้าของที่นำมาขายเนี่ยเขาไม่มีเงินส่วนต่างในการไปปิดชำระเล่มทะเบียนนั้นนะครับหรือแจ้งฟ้องร้องดำเนินคดีเงี้ยมันก็ค่อนข้างตามเงินช้ามากเหมือนกันนะครับอันนี้อันตรายครับวิธีการเช็คเนี่ยก็อย่างเหมือนเคยเลยก็คือขอนำตัวสำเนาเล่มทะเบียนพร้อมกับตัวเจ้าของรถหรือว่าทำสัญญาซื้อขายครับไปยื่นต่อกรม ขนส่งที่ในพื้นที่นั้นๆนะครับเพื่อเช็คว่าทะเบียนนั้นเป็นเล่มทะเบียนปัจจุบันหรือเปล่าเนี่ยครับมีสถานะปกติหรือไม่เนี่ยครับผมอันนี้ก็เรื่องสำคัญกันที่ควรต้องเช็คนะครับ5นะครับเรื่องรถสวมนะครับอันนี้รถสวมที่เราไปเจอนะครับส่วนมากจะนัดเจอพื้นที่ด้านนอกเลยไม่ให้รู้เลยว่ารถคันนั้นน่ะ <laughs> อยู่พื้นที่ไหนที่เราจะตามได้อะไรเงี้ยก็อย่างถ้าเกิดนัดส่วนมากจะเป็นพวกตามปั๊มตามห้างอะไรพวกนี้ครับเพื่อนัดมาเจอกันแล้วเจ้าของรถก็ไม่ได้มาเองก็จะเป็นเรื่องของการฝากเอกสารมาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอันนี้อาจจะต้องใช้ ความเชี่ยวชาญในการตรวจสอบรถครับพอดีว่าอันนี้ผมเช็ครถไปแล้วดูตรวจสอบรถแล้วรถมีความแปลกอย่างเช่นดูนะครับตรงเลขตัวถังเนี่ยตรงคัสซีรถอะไรเงี้ยมีการตัดต่อหรือเปล่าเงี้ยตัว belt รถเนี่ยครับ belt รถตรงกับปีพ.ศ.ที่ผลิตหรือไม่อันนี้ผมก็จะมีคลิปที่ทำแจ้งไว้นะครับอันนี้ลองไปตรวจสอบดูนะครับดูเบื้องต้นนะครับสำหรับรถสวมครับ6นะครับก็เจอในส่วนของรถที่ติดอายัดทางคดีความนะครับอันนี้ก็เคยเจอมาครับตอนที่เราซื้อมาก็ซื้อกับผู้ขายโดยปกติเลยแต่ไม่ทราบมาก่อนเลยว่ารถคันนั้นเคยไปทำการโจรกรรมของมาและทางสำนักงานตำรวจเขาก็แจ้งอายัดมารถคันนี้ยังติดคดีความอยู่ครับอันนี้ก็ต้องทำการร้องขอต่อศาลนะครับว่าเราได้ซื้อรถคันนี้มาอย่างถูกต้องตามกฎหมายครับก็ให้ทางศาลเขา ขอยกเลิกอายัดให้อันนี้ก็เป็นบางกรณีนะครับผมบางทีศาลเขาไม่ยอมก็ต้องยึดตัวรถคันนั้นเพื่อเป็นของกลางในการดำเนินคดีต่อเงี้ยครับอันนี้ก็จะเช็คค่อนข้างยากนิดนึงอาจจะถ้าถึงแม้ขอเช็คข้อมูลจากทางสำนักงานตำรวจครับบางทีเรื่องยังไม่ดำเนินการฟ้องร้องอย่างเงี้ยครับคดีก็ยังไม่เข้ารถคันนั้นก็ยังไม่ติดอายัดนะครับอันนี้ค่อนข้างจะยากเหมือนกันในการตรวจสอบครับแต่ว่าความชัดเจนก็คือต้องซื้อกับเจ้าของโดยตรงเท่านั้นชื่อในเล่มทะเบียนกับเจ้าของที่มาขายต้องตรงเท่านั้นแล้วก็เอกสารในการซื้อขายต้องชัดเจนครบถ้วนสมบูรณ์ระยะเวลาอะไรพวกนี้ครับต้องลงให้ครบถ้วนทั้งหมดครับเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจของเรานั่นเองครับสุดท้ายนี้ครับสำหรับใครที่กำลังสนใจดูรถอยู่นะครับก็นำข้อมูลที่ผมจากประสบการณ์จริงผมเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับผมแล้วก็ควรเลือกซื้อกับบุคคลที่ชัดเจนหรือ ร้านที่มีการรับรองและออกเอกสารที่ชัดเจนในการดูแลเรานะครับผมและสำหรับใครที่กำลังกังวลและอยากสอบถามถึงปัญหาหรืออยากปรึกษาเนี่ยครับก็สอบถามกับบอลเข้ามาได้นะครับและถ้าเกิดชอบข้อมูลดีๆแบบนี้ก็ช่วยกดติดตามเพื่อรับข้อมูลสาระสำคัญแบบนี้ กับกฤษกร ออโต้คาร์หรือทักมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ